วันนี้นะคะเราก็จะมาจับรางวัลนะคะ ในแคมเปญขอบคุณลูกค้าที่รักกัน
อืม
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่หนึ่งมีทองคำ40
ใช่ครับผม
รางวัล
โอ้โห
มี iphone13 pro 20 รางวัล
คือเราจะมาจับรางวัลแรกสุดก็คือรางวัลทองคำ
คุณรุ่งนภาการจนะอัมภัยบ
เย้
รก้อนดินวงศร
เย้
ี
คุณโชติกาบำรุงครับพี่นุช
คุณกาญจนาพิมปานค่ะ คุณสุจิตราวรพันธ์
คุณเจนจิราจันทววาราครับผมคุณอำนาจดีจริง
คุณจำปีค่ะ คุณวรรณาชาติดำ
คุณนัทคอนโดฮะคุณพลอยครับ
คุณปานไพลินสีแก้ว คุณสุชาทิพย์ธรรมสรานนท์
คุณรุ่งนภาโตม่วงครับคุณสุทธิดาแก้วศรีครับ
คุณสิริขวัญบุญศรี นางสาวชรินทร์งามวัง
คุณณภัสรันพรหฐภาคุณสุรีพรคณาเจริญพงศ์
คุณธงชัยกุดเสนา คุณจิตติมาแต้ไพบูลย์
คุณจิรัฐออนรุ่งเลิศพัทรพงศ์ครับคุณปนัดดาเนียมสุวรรณ
คุณเบญจรัตน์วรศาสตร์ คุณสุภาวดี
พัสกภักดีคุณสัญญากลิ่นอ่วนคุณพรพิมลพันธิมาย
ภาสกับ คุณสิริชัดจิรจันทร์ คุณสุนิสารนพกุลพงศธร
คุณคณิตาวังชิ้นคุณอัญชิสาพัชชา
คุณณัฐพรวิพันธ์เงิน คุณรัตนาชัยพานุรักษ์
คุณพิมพ์คุณธัญรักษ์ภักดีหลวง
คุณทัศนีชัยสุวิรัตน์ คุณภาสิยะสาและ
ศูนย์คุณเชอดาครับผมคุณนกยูงครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่ได้รางวัลทองคำ40 รางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาต่อกันที่ iPhone 20 รางวัลครับไปเลยครับ
คุณราชาวดีลำงาม คุณยิ้ม
คุณเบญญทิพย์โชติกพนิชคุณพลอย
คุณปัทมาแฝดสุระ คุณวันวิสาตรีเมฆ
คุณกฤชกรสร้อยแสง
คุณอิบทิซัมฮาจิทะเลบน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ
ชาติ
คุณมาเรียมและมัดค่ะ คุณสุภาพรอุ่นวงศ์
คุณนายสุวรรณโลหะศาสตร์คุณนรีดานุ่งอาหลี
คุณพุทธนิพิษสิรินิพิษค่ะ คุณพนพลิ้มประยูร
คุณไข่มุกคุณพระชิรายอดคีรี
คุณชัชดาสิทธิศักดิ์ คุณปรีชาสังขาว
คุณดานิกาเพียสคุณธัญดาสุพงษ์เกษมครับจบไปแล้วนะครับกับ iPhone 20 รางวัล
นะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากขอปิดแคมเปญขอบคุณลูกค้ากันอย่างเป็นทางการ แล้ววันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
เย้